สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกามื้อนี้เฮาได้ฮู้ข่าวจากอ่าคนที่ว่าอยู่บ้านของ แม่เฒ่า ยายยายยายเชียเนาะพี่น้องเนาะตามที่เฮาจื่อบ่ผิดนะอันที่ว่า สองยายหลานอยู่ในป่าลึกหั้นนะพากันไปอยู่ป่าลึกเนาะแล้วก็เฮาก็ได้รับเงินจากผู้ใหญ่ใจบุญมาตั้งเฮือนให้เพิ่นมาอยู่แต่ว่าหลานของเพิ่นนั่นก็คือน้องเซงลี่เนาะน้องเซงเซงลี่เนี่ย อ่าไปอยู่นำ น่าจะไปอยู่นำพี่น้องอยู่บ่ได้ฮู้ตอนเฮาตั้งเฮือนแล้วหั่นบ่เห็นน้องเนาะ หลังจากตั้งเฮือนแล้วปุ๊บน้องเพิ่นก็ไปน้องก็ไปอยู่พุ่นแล้วก็ปล่อยให้แม่เฒ่าอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้เฮาได้รับข่าวมาว่าน้องน้องเซงหั่นเซงลี่หันมาเนาะเฮาก็เลยว่าจะมาเยี่ยมยามเบิ่งว่าน้องเป็นแนวใดเนาะใหญ่ส่ำใดแล้วเป็นบ่าวแล้วบ่เนาะเพราะว่าเฮาบ่เห็นกันก็โอ้โทโดนเลยเนาะ เกือบๆปีปลายปีปลายเนาะปีปลายหลายเดือนเติบเฮาก็เลยว่าจะไป อ่าสอบถามไปอีลินไปยามน้ำเนาะก็โอเคเฮาลองอ่าออกไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดเฮือนของยายเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนของเพิ่นเฮือนหลังนี้นี่แม่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น สร้างให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นเกาะออกมาอีกพี่น้อง เพิ่นคืออยากได้หลังคาอีกบนนี้เนาะ นี่ เฮาลองย่าง รอบๆเบิ่งเนาะ นี่ทางนี้เป็นห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมีฟืนมีหยังเนาะปาไว้ โอ้แม่เฒ่าเฮ็ดบ่อนปาไว้ฟืนนี่นะ น่าจะบ่อยู่ เพิ่นเฮ็ดอันเอาไม้มาผาเนาะผาแล้วก็ความง่ายความง่ายตามที่เพิ่นมักเฮ็ดเพิ่นจะมักเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ก็สภาพเพื่อนปกติดีเนาะพี่น้องเนาะ หมักนาว เป็นหลายแล้วหมักนาวพี่น้อง นี่อุ้งน้ำอยู่ทางด้านนี้ มีน้ำอยู่บ่เนาะพอฝนตกอยู่ได้ช่วงนี้ โอ้มีอยู่พี่น้องนี่ หัวสีไข่บ่งาม โอเคเราจะลองเข้าไป เยี่ยมยาม ทางแม่เฒ่ากับหลานเพิ่นเนาะ แต่ว่า ยุ่งยากนิดนึงก็คือเพิ่นเว้าภาษาลาวบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เราก็จะเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นน่ะ
成个菜，菜，
สบายดีแม่เฒ่า
เออ
ยอยง เออ เฮ็ดหยังอยู่แม่เฒ่า
成啊，
เพิ่นบ่ฮู้ภาษาเฮานะ
成，
เพิ่นเอิ้นหาหลาน รอทาน
我们到到了来台了嘛，把我找呢，
ถามบ่นึงถามบ่นึงเนาะ
那我你找嘞，
สบายดีอ้าย เฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยัง
แปลง แปลงไฟให้แม่เฒ่า
โอ้เป็นหอเอาหอ
แปลงให้เจ้าอ่ะ <laughs> เอ่อ เฮารอท่าอ่าน้องเซ็งก่อนเนาะ
我怎么叫ถ่ายรูปจะเลยมาอ่ะ
ไม่เท่าน้องหมอตา บ่ได้กินเถอะ
เออเขารู้สึกว่าหมอจัง
บ่มีข้าวกิน
เออลองกัดมันเลยเขากันมา
แล้วกูบอกลุงนี่กูหายตัวอ่ะ
เออ
กูท้อจีเลยกูหายเตียอยู่เนี่ยจีตอนนี้
เพิ่นเว้าภาษาลาวบ่ได้นะพี่น้องเนาะ
กูบอกลุงเลย
แม่เฒ่านอนอยู่บ่ได้
เขาตัวนวล
นอนบ่ทันนะ
เออ
คือบ่มีผ้าเสื้อ เอาผ้าเสื้อลูกซื้อให้ดูซั่นน่ะ
ลูกก็ปืนมันมา
โอ้นี่
เออลูก
ให้อันน่ะเสียงลีนอน
เออ
อืมนี่เพิ่นนอนนี่พี่น้อง เพิ่นจะนอนนี่ เตียงนี่ยองเครื่องได้เนาะ โอ้ดอกไฟนี่ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่บ่เบิ่ง ได้อยู่เนาะ แต่ว่าอันนั้นมันตกซื่อๆ ไฟโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่ เนี่ยเพิ่นซักซักไฟซักหยังก็ได้นะ
วัดตัว ถ้าก็ฉันก็กินหล่อมาก
เสียงลีไปทางใดไหมเฒ่า
มูเขียนมาบอก
ไปทางพุ่นแล้ว
เออ ถ้ามูลิ้นมาเขียนบอก
อ๋อแต่แต่กี้อยู่เหนียวเนาะ
เออมีตัว
แต่กี้อยู่เหนียว จักไปลินทางใดพุ่นแหละ
มูว่าว่าตัวมูก่อนรอมา
ก็รอก็รอคิดละ
บ้านแล้วก็ต่อนี่
คนไปจะนี่โอ้ฉันบ่แม่นคนดีนี่นะ
<laughs> เนาะก็อยากเห็นน้องเสียงลีเพราะว่ามีคนถามหาบักอะไรไม่เท่า
เออ
มีคนอยากเห็นเสียงลีนะ มาโดนแล้วมาอยู่นำไม่เท่าจักเดือนแล้ว
เออเราเนี่ยก็เอาไปน้อง
โอ้ไปเปล่าสามสามสี่เดือนเนาะ
เออ
อืมก็มาโดนแล้วก็เนาะ
เนี่ยมั่วมาเนี่ยฮะก็รอ จุดเนี่ยโอ้ยมอเนี่ยนอน
เอาเราถ่าน้องเสียงลีหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ ก็โอเคเนาะตอนนี้น้องเสียงลีเสียงลีเนาะก็ได้มาเป็นทีเนาะสบายดีน้องชาย
ทั้ง
อ่า
ทั้งดีมา
เสียงลีเนาะ
เออทั้งดี
น้องน้องไปอยู่ทางไหนมาเสียงลี น้องไปอยู่ทางไหนมาก่อน
น้าตีก็ตัวหมอนน้า
ไปอยู่พุ่น
เออ
ไปอยู่พุ่นจักเดือน
เออ
อีออเปเปาเดือนอ่ะ โดนแล้วเนาะ
ล่อ ลองตอนเหนือเขาย่อ
น้องน้องมาอยู่นี่โดนแล้ว น้องไม่ได้เข้าโรงเรียนอ่ะ ไม่ได้เข้าอยากเข้าบ่
ย้อนก็ก็ดู
ยกกันตาย บ่บ่เข้าแล้วเนาะใหญ่แล้วเนาะ อ่า ใหญ่เป็นบ้าวแล้วจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ตัวจะดี
ปีปีแล้วยังน้อยอยู่เนาะปีนี้ย้ายเป็นบ่าวแล้ว
我来装车几里闹
จักปี
เออ
จักปีฮู้บ่
เออมันต้องนอน
ทางน้องเซียงลีก็เว้าภาษาลาวบ่ได้พี่น้องเนาะทางแม่เฒ่าก็เว้าบ่ได้
อืม เออ
เฮาก็เลยว่าบ่สร้างจิตามในเซียงลีเนาะนี่
เออ
มื้อนี้อ้ายมานะอ้ายได้ฮู้ข่าวว่าน้องมาแล้วบัดนี้ผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเคยเห็นน้องตอนนั้นนะเขาคิดฮอดน้องแน่เขาก็เลยให้อ้ายมาเบิ่งว่าน้องสบายดีบ่บ่เป็นหยังบ่แน่สบายดีติน้องนอนอยู่นี่ติเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
นอนนำแม่เฒ่าเนาะแน่เสียงลีอยู่นำแม่เฒ่านะ
เออ
แม่เฒ่าเฒ่าแก่แล้วบ่มีไผเบิ่งแน่
อืม
น้องก็เบิ่งแม่เฒ่านะ
แล้วจะก็ก็เนาะผมเนาะ
อืม อืมข้าวกินก็มีว่าเสียงลีเนาะ
มีเออหมอตายหมอ
เนาะหมอ หมอตาเมื่อแล้ว
หมอจีเจ้าต้นไม่ท้องนออ่ะ
ใช่ยังมีอยู่ที่อยู่นี่น่ะ
เออจีมัวหมอเออ
มีหน่อยหนึง
เออ
อันนี้แม่นหมอยัง
เป็นมาจีมัวหมอ
อาจีอาจี
หมอหลังก็ต้นไม่ท้องนอสิ
เออมีข้าวหน่อยหนึงอืม
เออ
ไว้กินข้าวแลงเนาะ
เออ
ข้าวสารก็ยังมีบ่
มันมีเออ
บ่มีแล้ว
เออ
นี่แม่เฒ่า เอาเงินอันนี้ไว้ซื้อข้าวสู่เสียงลีนะเสียงลีกับแม่เฒ่ากินนำกันนะ
เออ เออ
ลูกจะเอาเงินให้เบิ่งเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาเพิ่นส่งมาป้าไว้นำอ้ายนี่แหละอ้ายก็เลยว่าจะมาให้น้อง เอาไว้ซื้อข้าวกิน
อืมเขา
แสนแสนกีบ
ไม่ชอบมัวเนี่ย
เอาแม่เฒ่าไว้ซื้อข้าวกินนะแม่เฒ่าเด้อ
เออ
เด้ออันเสียงลีนะซื้อข้าวสู่กันกิน
ไม่ท้องหมอไม่ท้อง
ช่วงนี้น้องเฮ็ดหยังเสียงลี
ฉัน
ก็ได้ไปรับจ้างบ่บ่ได้ไปอะ
จีไปเออ
ได้เฮ็ดไร่บ่
เออน้องเรา我毛没通脑，
เสียงลีอันไร่บ่อนเก่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดอะ
只要白
บ่เฮ็ดแล้ว
เออ
อืมบ่ได้เฮ็ดไร่แล้วปีนี้เนาะ
你老老嘛就我这嘛鸟的有脑是，
<laughs> เฮาก็บ่ค่อยรู้ภาษาเพิ่นดีปานใด
嗯嗯
แต่ก็ดีใจที่ได้มาเห็นน่ะเฮาเรื่องไฟเรื่องหยังก็ดีเนาะดีใจที่มาเห็นน้องเซียงลีเพราะว่าอ้ายก็บ่เห็นโดนแล้ว
เออ
นั่นนี่ล่ะเซียงลีเป็นอะไรก็เบิ่งแม่เฒ่านะบ่ไปอีกแล้วติเดี๋ยวนี้น่ะ
没办
บ่ไปแล้วติ
เออ
ที่อยู่นี่แล้วเนาะ
有可能嘛，他进进进，呜，
แม่เฒ่าเจ็บอ่ะ
เออ
ได้ไปโรงหมอบ่แม่เฒ่า
เออมันจิตจิตว่าเงือไปแล้วมันมีเงือไปมาแล้วจิตคอไม่เท่า
บ่ได้ไปอ่ะ อืม บ่มีเงินไป
เออ
เออบ่ซั้นก็แม่เฒ่าก็เอาเงินนี่ไปโรงหมอก่อนห้าสิบพัน
เออ
ห้าสิบพันก็ซื้อข้าว
เออ
นะ
ก็ตัวไม่เท่ามาไม่เท่ามาไปของหมอ
เสียงลีน้องพยายามเข้าหาคนหลายๆเอานะเข้าหาแบบคนลาวลุ่มลาวหยังเรียนปากภาษาเว้านำเขานี่นะเพราะว่าเราบ่รู้ภาษาลาวลุ่มแล้วเราสื่อสารกับคนอื่นบ่ได้นี่น้องต้องพยายามเรียนภาษาลาวนะภาษากลางนี่เพราะน้องก็ใหญ่แล้วน้องก็พยายามเรียนให้มันรู้เวลาไปนี่ไปนั่นเราจึงสอบถามได้สะดวกสบายนี่นะเอาตั้งใจ
เออ
เบิ่งแม่เฒ่านะเฮ็ดเวียกเฮ็ดการช่วยแม่เฒ่านะเชียงลีนะ
那个ก็ใช้กู
อืม นะแม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮงนะ
เออ
เอาเงินซื้อยาด้วยนะแม่เฒ่านะ
มัวมามัวเงินตัวตัวนี้พ่อมาไม่พ่อโมหมอว่าเลยพุทธคอน่ะ
อืมอืม
ไม่พ่อมันมีเงินล่ะ
โดยโดยโดย
อืม
แม่เฒ่าอันเงินนี่เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมา
เออ
ขอบใจเพิ่นนะแม่เฒ่า
เออ
ขอบใจเพิ่นนะ
เออเออ
อืมเสียงนี้ขอบใจเพิ่นนะดีใจว่าเสียงนี้
เออ
ดีใจอยู่บ่มีคนเอาเงินให้น่ะ <laughs> นะใหญ่แล้วพี่น้องเนาะเครื่องนุ่งมันหยังก็ยังมีติ
วันนี้เลย
เบิ่งมื้อหน้าเฮามีเฮาจะเอามาให้แม่เฒ่าเครื่องนุ่งเขาฝากมาหลายอยู่แต่เฮาไปเลือกเบิ่งก่อนว่ามันสิแม่นบ่นี่
เออ
อืมเนาะเฮาก็ดีใจละที่ว่ามีเสียงลีมาเบิ่งแยงแม่เฒ่าพอแม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวแม่เฒ่าก็เหงาเนาะมองเนาะบ่มีคนเบิ่งแยงเดี๋ยวนี้น้องมาอยู่ก็ดีใจแล้วนะเสียงลีนะอ้ายกลับก่อนซั่นน่ะย้านฝนตกนะ
เออ ก็ยอมก็
อ้ายหมดเจก่อน
ที่หมอ
กลับก่อนเด้อแม่เฒ่านะ
ก็เออ
กลับก่อนอยู่ดีมีแรงกลับก่อนนะเสียงลีนะ
เออ เออ
อืม
มมาตัวมาการหมอตัวนี้ท้องนอน
อ่าๆอืมไปซื้อข้าวกิน
อืม
กลับก่อนแม่เฒ่าเอ้ย
เออ
บ่ต้องให้ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นให้ดีใจย้านฝนตกได้ลูกกลับก่อน
เออมมาตัวเลย
โดยโดย
เขาเออ
อืมก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ได้เห็นทางยายหลานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าก็มีหลายคนถามหาซะเหลือเกินทางน้องเซ็งลีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าก่อนหน้านี้หั่นเพิ่นกับแม่เฒ่าหั่นไปอยู่พุ่นน่ะอยู่ในป่าพุ่นในป่าในดงพี่น้องอยู่ตุบน้อยๆแล้วก็เฮ็ดไร่เนาะพากันอยู่หลังจากที่เราไปเห็นปึ๊บก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้เฮาหั่นสร้างเรือนหลังนี้แหละเนาะเรือนหลังที่อยู่ทางหลังของบาลีเนี่ยสร้างจนสำเร็จปึ๊บแต่ว่าน้องเซ็งลีบ่เห็นพี่น้องเนาะเฮาถามอ่าคนอยู่ข้างเรือนนี่เพิ่นว่าไปอยู่นำพี่น้องทางใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะรายละเอียดเป็นจั่งใดเฮาก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดถามเพราะว่าเพิ่นก็บอกแบบคร่าวๆนะเนาะแล้วก็มามื้อนี้เฮาก็ได้ฮู้ข่าวเนาะว่าน้องหั่นกลับมากลับมาหาแม่เฒ่าจะมาอยู่นำแม่เฒ่าเนาะเฮาก็เลยฟ้าวเข้ามาอ่าสอบถามเบิ่งความเป็นจริงก็ปรากฏว่าแม่นแท้เนาะพี่น้องเนาะน้องเซ็งลีหั่นกลับมาเดี๋ยวนี้หั่นจะอยู่นำแม่เฒ่าเพราะว่าแม่เฒ่าหั่นบ่สบายเนาะก็ดีใจพี่น้องที่ว่าเพิ่นได้กลับมาอยู่นำกันเพราะว่าแม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวก็จะมองอะนะอยู่ผู้เดียวยามเจ็บยามเป็นเนาะสิไปหายุกหายาทางใดเนาะแต่กี้เพิ่นก็ว่าอ่าอยู่บ่ค่อยสบายแต่ว่าบ่มีเงินหั่นซื้อยาเฮาก็เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนั่นให้หนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้เพิ่นนั่นแบ่งไปซื้อข้าวแด่แล้วก็ไปซื้อยาได้เนาะเพราะว่าอ่าบ้านนี้หั่นมีสุขศาลาอยู่พี่น้องถ้าว่าเฮาเอาเงินเอ่อมีบัตรประจำตัวเออหรือว่ามีปึ้มสำนวนครัวเนาะไปที่สุขศาลาจะบ่ได้เสียเงินเสียเงินอยู่ สิบพันกีบแล้วหมอเพิ่นจะเอายาให้กินเนาะส่วนที่เหลือก็เอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะก็เงินที่เฮามอบให้ในครั้งนี้ก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอ่าทาง สายบุญวัด สายบุญวัดธรรมวิหารอยู่เมืองฮันโนเวอร์ประเทศเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะเฮาได้เอาเงินเพิ่นให้กับทางยายหลานไปแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดก็ทำสิ่งใดอยู่ณตอนนี้ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็เอามาฝากมาตอนทุกคนเพียงส่ำนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี